วันนี้นี่ตื่นเช้าที่สุดครับตีห้า มันมันมันเป็นเพราะว่าเรานอน นอนนี่ เลยสี่ทุ่มตลอดเลยครับ พอพอพอจะนอนนี่กิเลสก็บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวดูไลน์หน่อยว่าแม่กับน้องเขาเป็นยังไงบ้างอะไรก็ดูไป เอ้ยเพื่อนคนนั้นก็น่าดูคนนี้ก็น่าดูดู เฟซบุ๊ก หน่อยโอ้ ดูไปดูมาก็ห้าทุ่มตอนจังหวะจะตัดใจนอนนี่มัน มันเห็นความอึดอัดของมันนะครับ มันเหมือนกับเราไม่ได้ติดนะนิดหนึ่งแต่พอจะตัดปุ๊บนี่มัน มันเห็นอาการมันเออมันติดนี่หว่าเงี้ย ก็ว่าเออนี่น่าจะเป็นศีลตัวหนึ่งว่าคือตั้งตั้งไว้แล้วล่ะครับอาจารย์ว่าจะไม่ใช้โทรศัพท์มือถือหลังสี่ทุ่มอะไรเงี้ย แต่ก็ตัวที่ขาดคือตัวเอาจริงครับ คือผมเห็นตัวเองว่าผมก็พยายามรู้รู้หลายอย่างครับเหลือแต่ว่าเอาจริงนี่นะครับ มันรู้รู้แล้วรู้รู้แต่ไม่เอาจริงมันก็ไม่รู้รู้ไปทำไมนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าเนี่ยจะเอาจริงแล้วครับไม่เล่นโทรศัพท์มือถือหลังสี่ทุ่ม แล้วก็ จะตื่นให้ได้ตีสี่ครับอันที่สองมันก็น่าจะตามมาเพราะว่า ถ้าสังเกตดูตามที่อาจารย์ว่านี่มันจะประมาณหกชั่วโมงมันถึงจะนอนอิ่มครับ ก็คือตอนแรกจะลุกมาตอนตีสี่แล้วมันรู้สึกหนักตัวมากเลยก็เลยนิดนึงอะไรเงี้ย พอตีห้ามันครบหกชั่วโมงมันก็เออพอพยุงตัวเองขึ้นมาไว้ <laughs> แล้วก็อันสุดท้ายก็ตั้งใจว่าจะจะประมาณในการบริโภคโดยเฉพาะการการทานมื้อเย็นครับ รู้สึกว่าอย่างเมื่อเมื่อเมื่อเย็นก็กินข้าวต้มไปสามถ้วย กล้วยไปสามลูกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทำไมตัวเองกินได้เยอะขนาดนี้น่าจะไปแข่งกินจุได้เลย กินแบบว่าโอ้โห แต่ก็พยายามเนี่ยครับที่ที่มันทำให้ให้รอดแล้วก็ทำงานกับหมู่กลุ่มได้หนักๆเอาภาระได้ก็คือว่า เราลดอาหารปรุงลงครับแต่มันก็มาหนักพวกเนี่ยข้าวอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวอาศัยไปแล้วก็พยายามลดโดยจะลดมื้อเย็นไปด้วยครับอาจารย์ครับ ก็ เรียนแจ้งพี่น้องหมู่กลุ่มแล้วก็ท่านอาจารย์เอาไว้ครับสาธุ
อืมอ่าสาธุ ภาคเพียร แต่ไม่เลิก